สวัสดีครับ จากเพจบ้านกูมีดีนะครับ อัน องค์นี้เป็น วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับ ออกเมื่อปี 2521 นะครับ ปี 21 เป็นงาแกะนะครับ เป็นงาแกะรูปนางกวักนะครับ แม่นางกวักงาแกะของหลวงพ่อกวย อันนี้เป็นเลี่ยมเดิมวัดนะครับ เป็นเลี่ยมเดิมวัด สวยมากนะครับ สวยมาก สวยทีเดียวนะครับ อันนี้ เก็บเดิมมานะครับ เก็บเดิมมาสวยมากองค์นี้นะครับ ให้ลูกค้าดูชัดๆ เพราะว่ามี ลูกค้าถามมาเยอะนะครับ ถามมาเยอะ นี่ครับ เป็นพิมพ์นี้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ คู่กันนะครับ ปี 21 นะครับ ปี 21 จะมี 2 พิมพ์แบบนี้เห็นไหมครับ นี่เป็นเลี่ยมเดิมวัดนะครับ ปี 21 จะมี 2 พิมพ์แบบนี้นะครับ แต่ว่าพิมพ์นี้นี่ มีผู้เช่าไปแล้วนะครับ มีผู้เช่าไปแล้วก็เหลือพิมพ์นี้นะครับ เหลือพิมพ์นี้ ซึ่งจริงๆแล้วหาสวยสมบูรณ์ยากพอๆกันนะครับ เนื่องจากคนที่ ลูกศิษย์ลูกหาที่ได้ไปนะครับ ไม่ว่าจะพิมพ์ไหนเนี่ย คือเป็นของหลวงพ่อกวยเนี่ย ก็มักจะเก็บกันมิดชิด ไม่ค่อยเอาออกมา ตลาดซื้อขายนะครับ ให้ แบ่งเช่าหรือว่า ให้บูชาเนี่ยน้อยมากนะครับ ก็ใครที่ได้ไว้มีครอบครองครบ2พิมพ์นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ สนใจสอบถามมาได้นะครับ ถ้าของยังมีของยังอยู่นะ รีบหน่อยใครเจอแล้วก็สนใจก็สอบถามมา ที่แอดไลน์มาที่ 0657147414 ติดต่อสอบถามได้นะครับ หรือว่าที่ Facebook เกียรติศักดิ์พงษาชัย เป็นชื่อเฟซภาษาอังกฤษนะครับ ทักข้อความมาสอบถามกันดูได้ ใครต้องการจะเช่าบูชา โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รีบหน่อยนะ เหลือชิ้นนี้ชิ้นเดียวละ